สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็พบกับช่องสาวไทบรูมุกดาหาร channel อีกแล้วเด้อค่ะ สาวไทบรูมาเก็บดอกกระเจียวพี่น้องมื้อนี้ อุปกรณ์พร้อมกระยังหน่อยๆของเฮาเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้สาวไทบรูก็มากับสาวแซวคนโก้นะคะเพิ่นอยู่ทางหลัง <laughs> อันนี้เฮาก็สิขึ้นเขาไปแล้วนะคะ พี่น้อง นี่ตอนนี้บรรยากาศตอนเช้านะคะ มื้อนี้ก็เป็นเช้าวันศุกร์เนาะพี่น้องเนาะ ศุกร์ที่ 15 นะคะ หยุดสงกรานต์กะช่วงเช้ากะสาวไทบรูกะสิมาเก็บดอกกระเจียวพี่น้อง ออนซอนมันเนาะ ดอกกระเจียวมันหลายหลายพี่น้อง เดี๋ยวสาวไทบรูสิพาไปแล้วพี่น้องเนาะ
เอามันอยู่ลึกอีหลี
อันนั้นซับแล้วลืมหินบ่ เออ ซับ โอ้ เป็นตามีเห็ดเผาะ โอ้
ว่ามันอยู่ในหลืบหินว่ะ
ก็คันแม่นฝนตกแบบคักๆนี่เนาะ เห็ดเผาะเนาะ
โอ้ นี่มันออกจะดงบ่ โอ้ย เมื่อยเด้
เจียวขาวดอกนี้งามขนาด โอ้ ป๊าดติโท ขาเพิ่นแหม ป๊าด อีกดอกหนึ่งค่ะ โอ้ ตัวนี้บ่เฒ่า <laughs> บ่เฒ่าแต่สกปรกมาก นี่นะคะ ดอกนี้ โอ้ มีหอยมากิน โอ้ มีอีกดอกหนึ่งลี่ โอ้ เฒ่ามาก <laughs> นี่นะคะ อีกดอกหนึ่งค่ะ โอ้ โอ้ สวยงามมากดอกนี้ ดอกนี้ผัดจอยแฮงขนาด โอ้ย ขึ้นมาเบิดเหง้า ดอกสีแดงดอกหนึ่งค่ะ โอ้ย แต่ว่าเลอะมากๆ ดอกสีแดงอีกดอกหนึ่งค่ะ โอ้ย สวยพี่น้อง อีกดอกหนึ่งค่ะ เออ ป๊าด พี่น้องดอกนี่ สุดยอดคักอีหลี โอ้ อีกดอกหนึ่งค่ะ เอื้อ โอ้ ตัวนี้ขาบ่ยาวเท่าใดพี่น้อง พี่น้องดอกนี้ดอกขาวค่ะ อึบ โอ้ ดอกหนึ่งค่ะ ป๊าด พี่น้องงามขนาดดอกนี่ อุ้ย ค่อยๆ ดึงยันขาด โอ้ย ว่าแล้ว อุ้ย งามขนาด อีกดอกหนึ่งพี่น้องกำลังโผล่ ดึงได้อยู่บ่ อึบ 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 โอ้ ได้อยู่ค่ะ โอ้ นี่อีกดอกหนึ่ง สองดอกใกล้กันพี่น้อง อีกดอกหนึ่งค่ะพี่น้อง โอ้ย เฒ่าแล้วดอกนี้พี่น้อง แต่สาวไทบูเพิ่นลุกเอาเนาะ อีกดอกหนึ่งค่ะ อึบ อุ้ย ดอกนี้อ้วนมากพี่น้อง เอื้อ โอ้ เริ่มสิโรยแล้วพี่น้องเอ้ย เฒ่าแฮงแล้ว พี่น้องคะ เห็นบ่ดอกนี่ มันเป็นดอกตูมพี่น้อง เฮาต้องจึ๊บๆ เอาจักหน่อย อุ้ย สิดึงได้อยู่บ่พี่น้อง ถ้าเบิ่งเด้อ อุ้ย ดึงบ่ได้ค่ะ ต้องงัดเอา อุ้ย อุ้ยพี่น้อง อันนี้ข้างในมันเป็นดอกนะคะนี่ เห็นว่านี่ ดอกอ่อนๆเลย นี่อีกดอกหนึ่งพี่น้อง นี่อีกดอกหนึ่งค่ะ อุ้ยนี่ก็ดอกตุมๆเลย อุ้ย ดอกนี่น่าสิถอนได้อยู่บ่ อุ้ยถอนบ่ได้อ่ะ อุ้ย อุ้ย ถอนก็บ่ได้ซับก็บ่ได้ โอ้ ยะ แน่ ได้เลยพี่น้อง พี่น้องนี่อีกดอกหนึ่งงามๆเลยค่ะดอกนี้ ชืบโอ้โห สุดยอดดอกนี้ ยาวขากลาก พี่น้องอีกดอกหนึ่งค่ะ ดอกนี้บ่ค่อยใหญ่ ชืบ พี่น้องดอกนี้บักงามเลย บ่ถึกเลยบ่ถึกฝนเลยดอกนี้ บ่ถึกขี้ดินเลยบ่เปื้อน งามขนาด พี่น้องนี่ดอกหนึ่งค่ะ อุ้ยกำลังสวย อู้ดอกแบบนี้ถ้ากินนี่แซ่บมาก โอ้ยขึ้นอยู่บ่นอ
พี่น้องเอ้ย
โอ้โห ต้องใส่ความสามารถพิเศษมากนะพี่น้องโยกโยกจักหน่อยนะคะ
หล้างเทียมเลย
สนั่นขาดแน่นอน พี่น้องคะนี่โอ้ยดอกนี่ มันมีดอกน้อยน้ำพร้อมพี่น้อง ชึบ
หลายพี่น้อง
ปาดอ่อนซอนดิพี่น้องมันกำลังขึ้น
พี่น้อง มาบ่ได้สิพามา
โอ้ยอยากให้พี่น้องมาเก็บน้ำเด้
แต่ว่าบ่ให้พี่น้องขุดได้อย่ามันหมด
โอ้ยพี่น้องเอ้ยยังเป็นงาม
ให้เก็บซื่อๆ
โอ้ยดึงบ่ได้อันนี้นะต้องขุดนะคะขออนุญาต ขุดนะคะ
เฮ้ยนี่ดิมันกำลังตั้งท้องนี่มันกำลังตั้งท้อง
ปาด เออมึงแน่ โอ้ยดอกอวบๆพี่น้องอ่อนซ้อนเด้ โอ้ยตายตายตาย
กองไว้อยู่ก้อนหินปะ
พี่น้อง โอ้ยเดี๋ยวสิหันกล้องมาให้เบิ่งข้างนี้ อีกอีกอีกโอ้ยขาใหม่บ่เนี่ย
เอามันบ่แม่นอีหลอกบ่อันนั้นน่ะ
พี่น้องเพิ่งแน่ หนึ่งสองสามนะคะนี่ กำลังโผล่พี่น้อง ชืบ โอ้ยมันต้องขุดนะพี่น้อง แต่ที่จริงนะเฮาบ่อยากขุดพี่น้องเฮาอยาก ดึงเอาแต่มันบ่คือดอกกระเจียวขาวนะคะกระเจียวแดงนะ ถ้าเราไม่ขุดมันก็จะไม่ได้นะคะ มึงแน่พี่น้องอ้าวตายแล้วตายแล้ว โอ้ย
โอ้ หลุด เฮ้ย มันสิได้บ่
โอ้ย ดอกที่สองพี่น้อง โอ้ย ดึงบ่ขึ้นนะคะ เอ้ย ป๊าด พี่น้อง ดอกขาวอากลากอยู่
เอ้ย พี่น้อง
เอ้ย ดอกนี้ โอ้ย ป๊าด ติโทพี่น้องเอ้ย มาเก็บนำสาวไทบูแน่
พี่น้อง
โอ้ย อีกดอกหนึ่งพี่น้อง โอ้ย อึบ โอ้ สวยมากพี่น้อง มาพี่น้องดอกนี้ เห็นหรือเปล่าดอกนี้ เห็นอยู่เนาะ มันต้องขุดแม่ดอกกระเจียวแดงนะคะพี่น้อง ปกติสาวไทบูสิบ่เอาเสียมมา แต่ว่าถ้าเฮามาป่าดอกกระเจียวแดงนะ เฮาต้องเอาเสียมนะคะ อึบ อึบ โอ้ ได้แล้วพี่น้อง ป๊าด งามเด้ มาตัวนี้พี่น้อง แฝด นี่นะคะ ตัวนี้กับแม่นะคะ พี่น้อง มันกำลังออก ชึบ นี่
ดังออด
ดึงขึ้นมาเลย เอี้ย ดึงบ่ได้ ดึงไม่ได้ง่ายๆ นะคะ เออ ป๊าด พี่น้อง พี่น้อง ดอกนี่อย่าว่ามันเป็นอันนั้นเด้อ มันเป็นดอกเด้อค่ะ ข้างในเขาก็จะเป็นดอกนะคะ นี่พี่น้อง เห็นบ่นี่ เพิ่นยังบ่โผล่เนาะพี่น้อง มันจะหวานมากๆ เลยดอกแบบนี้พี่น้อง ไป ไปต่อ พี่น้องดอกนี้ค่ะ อุ้ย งามพี่น้องเอ้ย กำลังขึ้น เออ ถ้าดอกแบบนี้พ่นนี่พอสิดึงได้ ไป สำหรับคลิปนี้นะคะ สาวไทบูก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตาม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สาวไทบูหน่อยเด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจ สำหรับมื้อนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย